สำหรับเหรียญ1บาทหลังครุฑของรัชกาลที่ 9 ปี 2517 นะครับผมเคยลงไปแล้วนะครับกับความนิยมของเหรียญรุ่นนี้นะครับแต่ที่เคยลงไปนั้นจะเป็นเหรียญผ่านใช้นะครับเพื่อนๆเหรียญนี้นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับมีผิวประหลอดเดิมนะครับขอบด้านข้างก็เป็นแบบฟันเฟืองนะครับเพื่อนๆส่วนด้านหลังนี่จะเป็นตราครุฑนะครับด้านล่างของครุฑจะพิมพ์คำว่า1บาทนะครับผมรัฐบาลไทยพ.ศ. 2518 นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับอาจจะเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะครับ แต่ว่าความพิเศษในการความนิยมจริงๆจะอยู่ที่ด้านครุฑนะครับหนึ่งด้านครุฑนะครับจะต้องเต็ม นะครับหน้าครุฑจะต้องเต็มประมาณนี้จะงอยปากแหลมๆคมๆเท่าไหร่โด่งๆเท่าไหร่ได้ยิ่งนิยมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเหรียญไม่ผ่านใช้อยู่ในถุงจากกองกษาปณ์แต่ว่าพอแกะออกมาหน้าครุฑกับไม่เต็มนะครับเกิดจากบล็อกการผลิตก็มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญที่หน้าครุฑเต็มๆจะงอยปากสวยๆแหลมๆโด่งๆเนี่ยจะได้รับความนิยมมากนะครับนี่ตัวตัดเส้นต่างๆเนี่ยจะสม่ำเสมอกันนะครับฟันเฟืองเห็นไหมครับส่วนด้านหน้านะครับก็จะต้องมีความคมชัดขาแว่นต้องเต็มนะครับผิวเหรียญทั้งสองด้านด้านครุฑกับด้านรัชกาลที่ 9 มีรอยน้อยเท่าไหร่ได้ยิ่งดีครับเพื่อนๆมีร่องรอยน้อยเท่าไหร่ได้ยิ่งดียิ่งไม่มีร่องรอยเลยยิ่งดีนะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่ผ่านใช้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีร่องรอยการกระทบนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเหรียญส่วนใหญ่เขาจะเก็บไว้ในถุงเดียวกันนะครับถุงละ100เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่ในถุงเนี่ยเวลาเคลื่อนย้ายเวลาจับวางเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเนี่ยเหรียญก็อาจจะเกิดการกระทบกันได้นะครับเพราะฉะนั้นในถุง100เหรียญเนี่ยจะมีสักกี่เหรียญครับเพื่อนๆที่ไม่มีรอยกระทบเลยนะครับ เหรียญมีรอยกระทบเนี่ย เกิดจากการเคลื่อนย้าย ทั้งๆที่ผลิตยังไม่ได้ออกสู่ตลาดในการหมุนเวียนอยู่ในถุงแต่ก็มีรอยกระทบได้นะครับเพื่อนเพราะหนึ่งการเคลื่อนย้ายจากถุงเพราะเหรียญที่อยู่ในถุงเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ซองแยกกันนะครับเพื่อนเขาจะใส่รวมกันเลยใส่รวมกันไปในถุงผ้าเลย นะครับใส่รวมกันไปในถุงผ้าแล้วนี่เวลาเรายกย้ายโยนวางมันก็เกิดการเสียดสีกันได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีร่องรอยกระทบเหรียญไหนที่ไม่มีร่องรอยกระทบเลยแล้วสวยๆคมๆเนี่ย จะเป็นเหรียญที่ เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับถึงแม้จะผลิตเยอะแต่มูลค่า ในความหายากเนี่ยมันก็มีในตัวนะครับเพื่อนๆรวมถึง เหรียญต่างๆนะครับที่เป็นเหรียญของรัชกาลที่9นะครับ ผมถึงบอกว่ามูลค่าของเหรียญเนี่ยมันอยู่ที่สภาพความสวยงามสมบูรณ์ นะครับยิ่ง perfect เท่าไหร่ยิ่งสวยเท่าไหร่นะครับ ยิ่งมีมูลค่ามากเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอย่างเหรียญครุฑเหรียญนี้ไม่ผ่านใช้สภาพเก่าเก็บดีอย่างหนึ่งตรงที่หน้าครุฑนั้น สวยคมมีจะงอยปากเห็นไหมครับเพื่อนๆหน้ายังเต็มอยู่นะครับยังถือว่าใช้ได้นี่นะครับเห็นไหมครับ ปีกนกต่างๆเนี่ยลายต่างๆนี่ยังคมชัดนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกรุ่นนะครับแต่ต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้สภาพสวยๆนะครับเพื่อนๆ